ขโมยครับขโมยกวาดชุดชั้นในยกไปเป็นแผงยกไปเป็นราว
เออ
มากกว่า10ตัว
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ครับเจ้าตัวเนี่ย ผู้เดือดร้อนเนี่ยสาวรายนี้เนี่ยไปแจ้งความซึ่งต้องบอกว่าให้ตามให้ได้ตามติดให้ได้ไอ้โจรโรคจิตคนเนี้ยที่ขโมยชุดชั้นในของเธอไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูฮะ
ครับ
ซึ่งต้องบอกนะครับคุณผู้ชมครับที่กล้องวงจรปิดนะครับของบ้านสาวท่านหนึ่งนะครับอายุเพียง30ปีชื่อน้องอาริยานามสงวน นะครับเนี่ยฮะก็ได้เห็นเปิดกล้องวงจรปิดดูก็พังงะเลยครับ
ครับ
เห็นไอ้โม่งครับใส่ชุดสีแดงครับใส่เสื้อแดงเลือดหมูนะกางเกงยีนขาสั้นเนี่ยฮะไม่สวมรองเท้าด้วย
เออ
ปีนเข้ามาบ้านเธอทีแรกก็นึกว่า ปีนมาทำไม
เออ
นึกว่าจะมาลักทรัพย์นึกว่าจะมาขโมยข้าวขโมยของแต่ไม่ครับ
ครับ
พุ่งตรงไปที่ราวตากผ้า
โอ้โห
ด้วยการกระสับกระส่าย
โอ้
นี่ฮะสาวรายนี้ครับ
เขาบอกใช่ไหมในข่าวเขาบอกกระสับกระส่ายใช่ไหม
โอ้ดูอาการเอาฮะ
<laughs> น้องโบพูดเอง
ดูจากกล้องวงจรปิดแบบว่ารวบแบบกระสับกระส่ายฮะซึ่งเขาไม่รู้ว่าติดกล้องวงจรปิดแบบใกล้ๆ
<laughs> เออ เออ ครับ
แบบประชิดตัวประชิดหัวเลยนะใกล้ๆเลยนะแล้วระยะนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าเห็นหมดเลย
อืม โอ
เห็นดวง้ตาเห็นจมูกเห็นอะไร
โอ้นี่พื้นที่มันสุ่มเสี่ยงไงเห็นไหมเหมือนปีนข้ามได้เลยอ่ะ
ใช่ แล้วข้างๆนี่หลักฐานล่วงหล่นเอาไปไม่ครบ
อันนี้คือเหมือนเอาไปแล้วหรือเปล่าแล้วมันหล่นเออ
เอาไปแล้วหล่นเอาไปแล้วหล่นฮะดูฮะหลักฐานยังมีอยู่เลย
ครับ
นะครับซึ่งต้องบอกว่าละแวกบ้านของน้องเนี่ยน้องอาริยาเนี่ยก็จะเป็นป่าก็จะเป็นเขาเรียกว่าป่าโปร่งนะแล้วก็คนเดินผ่านไปผ่านมาจะเห็นน่ะ
อืม อ่า ครับ
ที่บ้านไว้มีอะไรตากไว้ไอ้โจรคนนี้แหละที่ใส่เสื้อเลือดหมูใส่กางเกงยีนแล้วก็ใส่ไอ้โม่งเนี่ย
โอ้โห
ก็มาดูฮะกระสับกระส่ายไหมฮะ
โอ้ยพวกหน้าถ้าจำไม่ได้เลยอ่ะ
จำไม่ได้เลยฮะ
เออ
ดูนี่ฮะโอ้โหดูรวบทีแรกอะเขาบอกว่าก็หยิบไปทีละชิ้นสองชิ้นแต่พอแงะไปเห็นกล้องวงจรเห็นแสงจากกล้องวงจรปิด
ครับ อ่า
ก็เลยยกไปเป็นราวอย่างนี้เลย
โอ้โหแล้วปีนออกใช่ไหม
แล้วปีนออกอย่างไว
อ่า ปีนข้ามกำแพงออกเลย
ใช้เวลาเพียง20วินาทีไวไหมพี่
ครับ ไวไว
โอ้20วินาทีนี่ถือว่าไวนะครับคุณผู้ชมครับ
เออ เออเออ
เอาเดี๋ยวไปฟังเสียงน้องอาริยานามสมมุตินะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วรู้สึกตกอกตกใจยังไงบ้างเอาเดี๋ยวไปฟังน้องอาริยากันฮะ
ครับ
กันไหมนะคะพี่
พูดถึงเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับว่ามันเป็นเข้ามายังไง
ก็ประมาณวันอังคารที่30อะค่ะก็เอาอาหารมาเทให้ไก่แล้วทีนี้ก็มองลงมาก็คือเห็นรอยเท้าคนกระโดดลงเราก็เลย ที่แน่ๆคือมีคนปีนบ้านเราแล้วอะค่ะก็เลยไปไล่กล้องไล่ตั้งแต่วันอังคารไล่ไปวันจันทร์ก็คือไปเห็นช่วงเช้าวันจันทร์ประมาณตี 5ค่ะตี 5:22 นาทีก็คือมีชายคนหนึ่งอะค่ะใส่หมวกคลุมหน้ามาแล้วก็ มาขโมยชุดชั้นในเราไปก็คือที่แรกเขาก็เลือกหยิบทีละตัวแล้วทีเนี้ยกล้องมันสาดอะค่ะสาดแบบสาดไฟใส่เขาเขาก็เลยแบบลนๆเขาก็เลยแบบเอาไปทั้งแผงเลยอะค่ะที่เราตากอะค่ะยกไปทั้งแผงแล้วก็คือ กระโดดข้ามมาเลยแค่แป๊บเดียวอะค่ะไม่ถึง20วินาทีค่ะ ประมาณนี้
เขาบุคลิกเขาเป็นยังไง
บุคลิกเขาเท่าที่หนูดู คือเขาปิดหน้าหมดเลยอะค่ะใช่แล้วก็แบบเป็นลุกลี้ลุกลนรีบๆแล้วก็แบบ คือถ้าเรามองคือเขาตั้งใจมาเอาแค่ชุดชั้นในละค่ะแบบเขาเจาะจงมาตรงนี้เลยอะค่ะประมาณนี้
เธอจิตตกเลยนะเพราะว่ากลัวคนร้ายจะมาก่อเหตุซ้ำทีนี้ตามรายงานไม่รู้ว่าเธออยู่บ้านหลังนี้คนเดียวหรือเปล่า
จิตตกเลยฮะ ครับ ฮะ
ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวเพราะว่ารั้วรอบขอบชิดเนี่ยดูแลไม่ปลอดภัยเลยน้องโบ
ครับ ครับ ต้องยังไงก็อาจจะส่งพี่รุธไปอยู่ข้างๆ
<laughs>